สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งนะครับเริ่มขึ้นแล้ว การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ วิดีโอชุดนี้เกมแรกวู้ เดินเรียงแถวกันเลยล่ะ ว้าว น่าจะเป็น วายคู่หรือเปล่า นะครับมาคอยลุ้นกันไม่ใช่นะครับ ออกแนวคล้ายๆสีพระยา เอาละครับโจมตีขึ้นมาแล้ว มานี่ โผล่ออกไป เห็นโล่งเห็นโล่งๆก็เลยอยากไปเฉยๆนี่แหละครับ <coughs> เห็นโล่งๆ โผล่ออกไป ลงไปลึกๆเลย อุดไว้ เข้านี่ ต่อขึ้นไป อืม มาครับรอสักครู่ อ้าวมาทางนี้ก็ต่อเข้าฮอตสิ ไม่มีอะไรต้องคิดเลยครับดอกนี้ เหมือนเขาให้ทางเราเลย <laughs> ไม่มีอะไรต้องคิดมากเลย โผล่มานี่ เข้าฮอตไป อืม อืม ขึ้นไปนี่ มีโอกาสได้ร่มไหม คล้ายๆนะครับท่านผู้ชม อ้าวคู่แข่งต่อก่อน ต่อ ถ้าเราเดินสามสิบยี่สิบห้าให้กินหนึ่ง แล้วเดินสองมาเจ็ดกินไปแล้วก็กินไปตกนี่พอดีโอเคครับ เดินสองมาเจ็ด กินไปตกมาเลขสิบเอ็ดพอดี กินไปกินไป เข้ากิน ก็จับนี่ครับแค่นี้ชนะแล้ว กิน กินเรียบร้อยครับ คราวนี้เราเดินหลัง มาครับ ขึ้นนี่ อืม ทำไมมาแปลกๆเหมือนเป็น สุดริมขวาเอาไปเลยไม่เป็นไร สุดริมขวาก็ว่ามา เอ้าไม่ใช่ครับต่อตัดหน้า ไม่ใช่สุดริมขวา ไม่ใช่ไม่ใช่ มีอะไรเกิดขึ้นไหม ขึ้นไปนี่ก่อน ลงมานี่ อืม ไปนี่ เอาละเรามีโอกาสที่จะได้ร่มนะครับถ้าขึ้นแบบนี้ ไปนี่ ไม่ไม่มา ถ้าเราให้กินหนึ่ง แล้วเราไปนี่แล้วเราก็กินสอง น่าจะดี น่าจะดีน่าจะดีไปนี่ เรากินสองไปตกหมายเลขยี่สิบเอ็ด นั่นแหละครับ เริ่มได้ผลแล้ว มานี่ หวังจะไปเข้าฮอต ขึ้นมา ไปเข้าฮอต มานี่ ลงไป ใครจะเร็วกว่ากัน ให้กินหนึ่ง ทีนี้ก็ดิ่งไปเข้าฮอต มานี่ เข้าไปเลย มาครับ ขึ้นไปครับ เอาละ เออ มานี่ก่อน เตรียมยิงสอง นั่นแหละครับยิงสองไปเลย นี่ เดินไม่ได้เดินยากนะครับ เดินยากทุกตัว เดินยากทุกตัว ขึ้นมานี่ก็ปานี่ กินนี่ ก็ กินนี่ กินนี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย มาครับคู่ที่สองเจอคนเดิมครับผม <laughs> เจอคนเมื่อสักครู่นี้มานะครับ ขึ้นไป เออ เดินปกติดีกว่านะผมว่าไม่ต้องเดินแปลกหรอกอ๋ออันนี้ขึ้นกองโจร ตัดข้าง ขึ้นนี่ แกก็กินไปทั่วเนาะ <laughs> แกเดินแปลกจริงๆคนนี้นะครับเดินให้มันเหมือนแบบว่า ผิดผิดตำรานะครับเหมือนเดินหนีแต้มตำราหมดเลย เอาแปลกเข้าไว้นะครับ คนที่จะกินเข้ากลางแกก็กินออกข้างผมก็ยังงงกับแกอยู่นะครับ ขึ้นไปครับ ลงมานี่เฮ้ยกินฟรีได้ไหมได้สิ เพราะมันลงมาลึกขนาดนี้นะครับมันไม่ทันอยู่แล้ว มันลงมาลึกขนาดนี้มันต้องได้ ขึ้นไป มานี่ มานี่ ขึ้นไป อืม ขึ้นนี่ ใครจะกักใคร ขึ้นนี่ นั่นแหละครับ เราได้เปรียบ เอาละให้กินฟรีหนึ่งตัว อืม ไปนี่ เอาอยู่ไหม เข้าไป ไล่กิน กักนี่ หมดตัวเดินทุกตัวครับผม กิน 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 ไปครับ ดูสิ แกจะเดินแต้มปกติได้ยัง เกมนี้เกมที่สี่แล้วนะครับ ไป เอาละครับ ยังยืนกรานที่จะเดินแบบเดิม เอาละ อันนี้ก็เข้าน่าจะคล้ายๆปกติที่สุดแล้ว เหมือนสามเหลี่ยม อ่า เหมือนแต้มสามตัวเรียง อ่า นะครับ อันนี้เริ่มแปลกแล้ว <laughs> ควรที่จะเดินสี่มาแปดนะ ใช่ไหมล่ะ กลับเดินหนึ่งมาห้าก่อน โอกาสที่จะโดนทิ้งล่มก็เยอะนะเนี่ย เห็นไหม ถ้ามีตัวหนึ่งบีบมาแล้วยี่หมายเลขยี่สิบสี่นี่เรียบร้อยเลยนะ นะครับ นี่ก็ถือว่าแปลกนะครับ ถือว่าแปลกเลย เข้ากิน เดินไม่ค่อยรัดกุม เดินผิดแปลกจากตำราแน่ๆ เดินหนีแต้มตำรา อ๋อ โอ้ย ให้กินสองเหรอ มันใช่เหรอ เฮ้ย ใช่เหรอพี่ ใช่เลยครับ หมดเลยนะ หมดกันเลยนะ จับนี่ อ้าว ให้กินสองก่อน เราอุตส่าห์จะมากินสองแล้วเนี่ย กลับให้กินสองก่อนไป อืม เข้ากิน อืม แทรกไป เอาให้กินนะ <laughs> ให้กินเองนะ กิน กินไปแล้วครับ เหลือตัวเดียวแล้ว โอ้ สุดท้ายก็ไม่ไหวครับ กากบาทออกไปเลย ปล่อยเวลาหมด แสบมาก <laughs> ผมขออนุญาตหยุดเวลาก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่ต้องรอนาน หยุดเวลาบันทึกวิดีโอก่อน มาดูคู่ที่สามครับ เราเดินหลังตกลงสรุปคู่ที่สอง เกมที่สอง คู่แข่งปล่อยเวลาหมด หนีไปเลยนะครับ เหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย โอเค อืม ไป มานี่ มานี่ อืม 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 ขึ้นนี่ เอาแล้วครับ ออกมาทางนี้ ต่อสองไปก่อน ต่อไปก่อน อ่า มานี่ ขึ้นไป ต่อค้ำไว้ มานี่ เอาแล้วครับ เริ่มซีเรียสแล้ว <laughs> เดินดีมากท่านนี้ มีสิทธิ์ได้เข้าฮอตด้วยด้วย ไปนี่ครับ เอาแล้วครับ เริ่มซีเรียสแล้ว ไปครับ คนละตัวไหม เอาแล้วครับ ไม่ยอมให้คนละตัวซะด้วยนะ เลือกที่จะต่อนะครับ เข้าฮอตกิน ไป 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 หืม ถ้าเดินสิบสามสิบเจ็ดให้กินแล้วก็มาจับหมายเลขยี่สิบห้า น่าจะดี นั่นแหละครับ <coughs> กิน ถอยหลังมา ไป อืม ขึ้นไปครับ ขยับไปนู่น จะฆ่าฮอต ถอยมานี่ เขาจะฆ่าฮอต <coughs> มานี่ ไป เสมอครับ เก่งมาก เข้าไป จับนี่ อ่า มีชิงดำ มีชิงดำงานนี้ ขึ้นไป เอาละครับ เดินดีขนาดนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน กองโจร กองโจร มาตรฐานพบกองโจร มานี่ ขึ้นนี่เลย มานี่ ขึ้นนี่เลย ตัดข้าง เข้านี่เลย ขึ้นนี่ เข้านี่ เข้านี่ เราดูสิ เราจะพิชิต โจรห้าแต้มตัดข้างได้ไหม อืม ไปนี่ ดูจากแต้มนี้ แต้มแรก <coughs> ไปนี่ ว้าว มาแล้ว เขาจะมาเข้าฮอต ไปก่อนงานนี้ มาดูสูตรนี้กันครับ สูตรลับของสูตรลับ เราจะยิงสอง สิบสองไปแปด สิบเก้า สิบห้า โอเคไหม น่าจะโอเคอยู่นะ ผมกำลังคิดไว้ก่อนแล้วครับตอนนี้ รอเพียงแค่ คู่แข่งเดินอยู่ นั่นแหละครับ เขาระวังตัว แสดงว่าเขาอ่านเหมือนเรานะครับ แสดงว่าเขาอ่านเหมือนกัน ทีนี้เรามาทำแบบนี้ดีกว่า ยิงสาม ไปนี่ครับ ไปนี่ แล้วก็ยิงสาม นี่ แบบนี้สวยกว่า นั่นแหละครับ ไปนี่ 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 อ่า แบบนี้จะแจ้งกว่า <coughs> เข้ากินสอง หนี จับ จับ จับท้าย <coughs> มานี่ ไปนี่ ต่อ ต่อไม่ได้นะ ต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้ครับผม เอาละ โอเค ต่อไม่ได้เสียเปรียบ มานี่ มานี่ เอาละ นี่แหละครับ เดินให้กินนี่ ไปนี่ เข้ากินนี่ อ่า จับนี่ แล้วก็ต่อสอง แน่ เรียบร้อยครับ ชนะแล้วจนได้ ไอ้ยา ชนะจนได้ครับ